คู่50 ปีบวก ไอ้ BasSenior ชลบุรีสีขาว FU THAI CHANG(ฟ้า
ขอเบียร์2 ขวดแล้วไม่ยอม
ครับ 50 ปีชลบุรีสีขาว FU THAI CHANG(ฟ้า คู่นี้ใครชนะจะเข้าไปชิงกับ จังหวัดเพชรบุรี ในวันพรุ่งนี้
มาชมกันต่อครับ ชลบุรีบอกว่าวันนี้ฝันว่าจะชนะ FU THAI CHANG ครับส่วน FU THAI CHANG วางแผนว่าเกมแรกขอแพ้แล้วมาชนะเกมนี้ มาดูครับว่าของใครจะดีกว่ากัน ตอน1 วินาทีหมดเวลาช็อตครับ สกอร์นะครับ FU THAI CHANG ครับชนะ4นำอยู่4 แต้มครับ ไปแล้วครับที่หมายเลข5 1 2แล้ววางไม่ลงครับ พี่ทุลำเลียงบอลขึ้นไป36แล้วส่งให้กับเต๋ เต๋ต่อ2ไม่ลง ยังหาห่วงอยู่ครับ เตะหน้า ส่งไปหน้าเพิ่งเริ่มนะครับ พี่หนุ่มลำเลียงบอลขึ้นมาครับโดยพี่หนุ่มชลบุรี หมายเลข5ส่ง3ไม่ลง รีบาวบอลได้โดยพี่หนุ่ม ส่งพี่ทุพี่ทุส่งพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยส่งพี่นุพี่นุต่อ ขอบคุณครับสำหรับคนที่มารับชมครับบาส DEVIL LEAGUE ครั้งที่1ครับ แล้วต้องสองไม่ลงครับลูกนี้หาหัวไม่เจอ ยังไงครับพี่หนุ่มตรงนี้พี่หนุ่มตรงนี้แล้วยังไม่ลง พี่มดครับ จากที่แล้วพี่มดโอ้โหลูกนี้ฟาว เป็น action on shooting 44 ฟาวจากการชุดโทษ2ครั้งครับ ท่านสามารถรับชมได้ครับมีไลฟ์สดครับวันนี้ บาสเกตบอล senior ครับ พี่มด ให้กับพี่หนุ่มพี่หนุ่มยังไงครับแล้วส่งลูกนี้ยังได้พี่บนพี่บนเจาะหลอกหนึ่งจังหวะแล้วส่งคืน55ระเบิดใส่ไหม ช็อตคล็อกอีกครั้งหนึ่งครับป้องกันดีจริงๆครับ สำหรับผู้ไทยช้างครับของช็อตคล็อกแล้ว ส่ง44ครับ ส่งคืนแล้วเอาไหม ไม่ลงครับ สองเกมครับโดยผู้ไทยช้าง ขอนำอยู่ครับ7-2ครับช่องโดยเสียงของแน่ สำ โยนบอลขึ้นเล่นโดยพี่หนุ่มชลบุรีส่งให้กับหมายเลข55ส่งให้กับพี่หนุ่มพี่หนุ่มโยกหนึ่งจังหวะส่ง55แล้วยังไงครับส่งพี่ยนต์พี่ยนต์ลองหนึ่งจังหวะแล้วส่งตับบอลได้ครับโดยพี่นุนะครับส่งคืนให้ใครครับ44ส่งพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยยังไงครับส่งพี่นุพี่นุยังไงส่งเตะส่ง2คะแนนโดยเตะ หมายเลข13ของเราครับโดยชลบุรี เป็นทีม50บวกนะครับในรุ่น50บวกนะครับ ผู้แพ้คู่นี้นะครับจะไปชิงกับบาสเดวิลทีมอันดับ3นะครับ50บวก คู่ที่2จะเป็นการชิงชนะเลิศในรุ่น40บวกนะครับฟอร์กิงบัคเก็ตนะครับจะชิงกับออสตาและคู่สุดท้ายจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับเวลา 17:30 น.ผู้ชนะคู่นี้นะครับ จะไปชิงกับเพชรบุรีครับ ไปรอชิงแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ พี่หนุ่มจับ2คะแนนเปิดกล้องครับ quarter ที่3นี้ครับสำหรับ quarter ที่1นะครับ ส่งพี่หนุ่มพี่หนุ่มส่งพี่ยนต์พี่ยนต์ส่งพี่หนุ่ม แล้วหมายเลข55ลูกนี้2คะแนน แอนวันครับ1คะแนนนำไปครับ สกอร์7-15ครับ ถือว่าเป็น quarter แรกนะครับ เป็นทางบอลดีแล้วเก๋จับเองแล้วไม่ลงครับเก๋ลงแล้วเจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มส่งพี่ยนต์ยังไงครับพี่ยนต์กับพี่นุ3-1ครับรอก่อนแล้วส่งลูกนี้ติดบล็อกครับ ไปที่นุพี่นุตัวดำเนินเกมครับ ต่อบอล 2คะแนนโดยพี่ปุ้ย สามารถชมถ่ายทอดสดได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ บาสเกตบอลซีเนียร์นะครับ3คะแนนครับโอ้โหลูกนี้ ใส่จริงมากครับใส่จริงมาก โยนจังหวะแล้วส่งให้กับพี่หนุ่มพี่หนุ่มจับ2คะแนนไม่ลงครับแล้ว 69สีขาวครับถึงเริ่ม2ครั้งครับ ของ FU THAI CHANG นะครับเหลือ3 นาที FU THAI CHANG นำอยู่ 10-8โทษลูกแรกของครับ
1 คะแนน
โอเค
หนุ่มนะพูดครับ พี่มดวันนี้พี่มดยังไม่ได้ rebound และทำคะแนนอุทัยเลยนะครับ ไปแล้วครับ ยังไงส่งพี่มดเพื่อนถึงแล้วเอาเลยครับลูกนี้เสียดายครับ แอคชั่นออฟชูตติ้งครับจะได้ชุดโทษ2ครั้ง ขอขอบคุณอาวุโสนะครับ ทั้ง7ทีม1คะแนน รับจบทั้ง2บอลครับ ส่งพี่ปุ้ยลำเลียงบอลขึ้นมาครับ ส่งให้พี่นุ๊ก ช่วงนี้รายการอาวุโสนะครับ มีให้ชมกันเกือบทุกสัปดาห์ ส่งพี่มดยังไงครับเดี๋ยววันที่4 5ครับรับชมได้ที่ชลบุรีนะครับผู้ชมรายการ ส่วนใครสะดวกมาถึงนะครับ 11 12 13นะครับรับฟุตบอลดูงานนะครับเชียงใหม่ครับ ก็ขยับเข้ามาใกล้แล้วนะครับ 19 4 5 แต้มเท่านั้นครับ ขอขอบคุณผู้ชมนะครับขอขอบคุณทั้ง7ทีมอาวุโสครับไม่ว่าจะ Senior 50 Senior 40ครอบครัวของนักกีฬานะครับผู้ตัดสินและน้องๆโต๊ะผู้ตัดสินนะครับ ที่ช่วยทำให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับหยอดขึ้นจังหวะแล้วยังไงครับปุ้ยส่งให้กับเสส่งให้กับพี่หนุ่มแล้วส่งพี่ปุ้ยจับยอดสองไม่ลง rebound ได้ไหม ได้คืนหมายเลข 15ชลบุรีส่งยาวขึ้นมาให้กับพี่ยนต์ รับไม่ได้ครับรอก่อนลูกนี้รอให้ใครให้พี่มดไหม ให้พี่มดไหมให้พี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มส่งไหมไม่ส่งครับยกหนึ่งจังหวะฟาวครับ ลูกนี้แจ้งฟาวเป็น44สกัดกั้น จะได้ชุดลูกโทษ2ครั้งนะครับ
เป็นจังหวะเข้าทำนะครับ ขอขอบคุณครับน้องๆที่แข่งเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่น 40 บวกที่ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ มาที่ทีมน้ำใจและบาสเดวิลพี่หนุ่ม1คะแนน อันนี้แม่นจริงครับ 3ได้2ได้ดูบวกไปได้ ส่งให้กับสี่ส่งที่สี่สี่สามสองไม่ลง หนึ่งสองแล้วลงลูกนี้ไม่ลงทีบาบอลได้หาพี่จอมพี่จอมส่งพี่มดพี่มดส่งพี่ยนต์พี่ยนต์จับไม่ลงเอาแล้วครับพี่มดยังไม่ลงครับพี่มดส่ง44 1 2ไม่ถึงหมดเวลาการแข่งขันในควอเตอร์ที่หนึ่งนะครับ